มีบัตรคิวนั่งเล่นก่อนนะคะ เลือกขนมเลือกเค้กด้านในได้จ้า
เอาไปคิวให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาลืม
อยากกินอ่ะ
<laughs> มีของตัวเองบ้างไหมคะเนี่ย
อยากกินของคนอื่น
นี่ไงเจ้านายกิน20 บาท
อ๋อ
แบบนี้เหรอ
แบบ
ถามเขาว่าเป็นชาหรือว่าเป็นซอสบอก
นมสดสตรอเบอรี่ใช่ไหมตัวเองที่เขาเขียนมา ก็อันนี้แหละนมสดสตรอเบอรี่เออ
นี่ไง ใส่มุกเนาะ
ใส่ครีมชีสหรือเปล่า โอเค แบบนี้
แก้วเหรอ
ไปไกลไหมคะเนี่ย
ในเมืองครับ
โอเค
30 บาทค่ะ
246ทำไรอ่ะ
30 บาท
246
39
ช้อนอยู่ด้านในนะคะ อาจจะสีใสหน่อยนึง
เออคิด39
39ของเซเว่นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมาใช่ไหม
ใช่ค่ะไปส่งที่โรงงานทำไม
อ๋อ
ใช้เกี่ยวมุกโอ้โหจริง
บอกเลยโรงงานสมัยต้องเปิดเซเว่นเป็นของตัวเอง
เผือกมุกครีมชีสอะไรวะ
สั่งทุกวันเลยอะ เสร็จแล้วค่ะนี่จ้า
อ๋อสตรอเบอรี่เหรอ
ค่ะ ค่ะ <laughs> มากินเหมือนกันทุกคนเลยนะ จะ ปรับถุงให้เท่ากันก่อน แก้วสุดท้าย นี่จ้า ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคิวซี